สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยถุก่านวันนี้ผมพุมเอกเทียเสียหารัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาและก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดรู้สึกเสียใจมากรัฐบาลไทยโดยทหานบกได้สั่งปิดด้านทั้งหมดเลยทั้งคองขเมเ้นนะที่ยูติด พรมแดมคำบุชาเขาสร้างปิดมัดละยิงเลยคือหมดเลยอ่ะแล้วปิดก็ปิดฝ่ายเดียวไม่ยอมแจ้งพวกผมให้ทราบเลยก็เตรียมตัวกันไม่ทันดีคนไปมาหาสู้พวกไปเล่นคาสิโนโอะไรก็ไปไหนไม่ได้เลยปิดหลันผมเสียใจมากที่รัฐบาลไทยทำอย่างนี้ ปิดยังไงก็ายเดียวมันปรปบพงยมพองไม่บอกพงด้วยแ้ะรู้ไหมว่าการคือทางปิดการน,นี่มันสร้างความเดือดร้อนให้พวกพมขนาดไหนอีเรื่องท่งนี้ก็ปิดเนาะมันเดือดร้อนไปหมดเลยทั้งประชาชนชาวบ้านและก็ทหารนะทหารของพม จะเอามามาที่ไหนกินเอาปลากป้องที่ไหนกินเพราะว่าสินค้าทุกอย่างมันก็มาจากประเทศของท่านประเทศจมประเทศผมไม่มีปัญญาทำรอกไม่มีปัญญาทำสินค้าเหล่านี้ดอกทั้งอมัมมติีชูรสตึกไตยกะปินํำปลานี่พงชูรสนี่สำคัญนะ ถ้าไม่ซื้อจากฟังไทยเอาเข้ามาพวกผมจะกินอะไรโดยเฉพาะทานผู้หญิงหนึออ่งฐานผู้หญิงเขาก็ต้องมีประจำเดือนเนี่ยและไอ้พอนามัยก็เอาจากฝั่งไทยทานผู้หญิงผมเขาจะได้พาอนามัยที่ไหนไซายเวลาเขามีประจำเดือน คนไทยบังคับปัญชาพมทั้งนายทานผู้ยิ่งพลทานผู้ยิ่งสวยๆนะสวยนะสวยกว่าทารไทยแต่ถ้ามันไม่มีพานมายมันจะไม่เปื้อนยุจริงๆอรอาไาในหมดนี้ไม่มีมนุษยธรรมแล้วจะให้เขาใชายไร ใครกาบร้วยบ่ใครเปลืยกแกงโมวะมีใชายพาคิิวแล้วประเทศนี้ใจดำมาเลยประเทศไทยของทางน,นี้แคทเมาสซาคเม้งกุดท้ตยแขเมาใจดำมากเลยไม่ทรงทานพวกผมเลยผมก็แกล้งเอาทหารไปยอกใใจดอก็ยังไม่รบุกอะไรดอก เอาไปซ้อมรบใกล้ๆชายแดนไทยใครจะไปกล้าบุกท่านเนาะอาวุธอะไรก่อสู้ท่านไม่ได้กะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมพนเอกเตียเสียหาใครขอกแาบวิงโอนสิซีมรัฐบาลทางบุกอย่าปิดด่านเลย คิดว่าสงสารลูกนกลูกตาตาดำดำด้วยถ้าคันปิดไปประมาณเจ็ดวันนี่พวกผมไม่มีอะไรจะเล็แน่นอนแต่หารผู้ยิ่งก็คงประจำเดือนเรียรากไปทั่วป่าเลยเหม็นด้วยนะเออสงสารเขาเถอะเห็นแกต่ทาหารยิ่งของเราด้วยแต่พวกอาหารเสบียงอาหารต่างๆางใจป้งมาเม่า มันก็เอามาจากท่านเราก็มาดีกันเนาะเอ,อือมาเจริจากันก็ได้เปิดด้านให้พวกผมสะผมคอรองนะเรารักกันเราไม่มีอะไรกันหรอกเราไม่ทะเลาะกันหรอกเราเป็นบ้านผีเมืองหนองพวกผมจะไม่ดีแล้วเดี๋ยวผมสั่งทหารผมทับ้านหมดเลยพ่งนี้นะฝาก ไปเพียท่านภูมิธรรมด้วยตอนนี้ท่านชื่อภูมิธรรมนะไม่ใช่ภูมิปัญญากรรมท่านเป็นคนภูมิปัญญาสู้เฮ้ยนะเปิดด่านให้ผมปรับทหารบอกทางให้เปิดด่านให้ผมด้วยผมได้อรอนมากเลยฝากพี่น้องชาวไทยวิงวอนให้ทหารของท่านเปิดด่านให้พวกทหารขมิ้นอย่างพวอคมด้วย มันจะแหลกกองกลองตายกันทั้งกองครับแน่นอนสมบองเนื้อบาดเนืปงยมมดนึกกูจะได้ปลาปงในกินมดแล้วว่านเหลืออยู่กระปงนิหมดแต่หาซื้อก็ไม่มีแล้วเขาซื้อมุด